ช็อกเฉลิมวงศ์พิมพ์ ผู้กำกับเจ็ดประจัญบานเสียชีวิตแล้ว วงการบันเทิงไทยต้องสูญเสียบุคลากรคนสำคัญอีกครั้ง เมื่อล่าสุดบน Facebook ส่วนตัวของออสบัณฑิตทองดี ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของเพื่อนสนิทร่วมวิชาชีพ อย่างเฉลิมวงศ์พิมพ์ โดยโพสต์ดังกล่าวมีเนื้อหาใจความว่าเดือนดับอีกดวง เฉลิมวงศ์พิมพ์ ผู้กำกับคนไฟบินเจ็ดประจัญบาน และล่าสุดหลวงพี่กับอีปอบเสียแล้วนะครับ พร้อมกับระบุรายละเอียดการเสียชีวิตเพิ่มเติมว่าน่าจะหัวใจวายครับ วันนี้ได้ข่าวว่าไม่ได้ไปออกกอง ทีมงานเลยไปตาม พบว่าเสียแล้ว ขณะเดียวกันในช่องคอมเมนต์ก็มีพี่ๆน้องๆรวมถึงเพื่อนๆที่เคยมีโอกาสได้ร่วมงานกับเฉลิมวงศ์พิมพ์ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยกันอย่างล้นหลาม อาทิใจหายเลย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ เป็นต้น ทางทีมข่าว World News ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัววงพิมพ์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ